ครับ วันนี้ธานินทร์พาแซ่บนะครับ วันนี้เรามากิน ก้อยเนื้อขอนแก่นนะครับ เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนทำนะครับ ก็ผักแกล้มก็มีผักแพรว ผักกาดกรอบ มะเขือ แตงกวา ผักหอม ผักชีนะครับ และข้าวเหนียวร้อนๆ มากินกันเลยครับ หายไป 1 วัน ก็กว่าจะกู้กลับได้มาก็ มิจฉาชีพตอนนี้มันก็เยอะนะครับ โดนแฮ็กหน้าจอ ให้โดนแฮ็กนะครับ ไปครับ ขมๆ อำลำ กับเนื้อสดๆ แล้วก็ใส่เลือดหน่อยนะ คำโตๆ เลยครับ ผักกรอบฝรั่ง เนื้อคำโตๆ ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนกระติบก่อน ฝั่งนี้ เปลี่ยนกะมือ พยายามหาวิวสวยๆนะครับตอนหาไม่ได้ครับ เพราะอยู่ในกรุงเทพ แล้วเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ มันก็ วิวที่จะสวยมันก็ไม่มีนะครับ ขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ เมนูนี้ก็ FC ทักมาว่า กินก็หยิบหน่อย ขอมาสองสามคนนะครับ จัดให้นะครับ ขับรถโตครับ จวดๆ ผักแพรว เข้ากันพวกลาบนะครับออกฉุนๆแต่อร่อย ขมก็ไม่ขมเยอะ ขมอ้อม ขมแบบอ้ำล่ำ ก็คือขมแบบว่าออกขมออกหวานนะครับ ออกหวานจากเลือดด้วย แล้วก็ดีหน่อยหนึ่ง ผ้าขี้ริ้วครับ พอใส่ผ้าขี้ริ้ว ใส่ตับ แล้วก็ใส่คันไทนาด้วยครับ จะออกกรุบๆ กรอบๆ เป็นตาแซ่บ มีการเลอด้วย เลอจากความอร่อยนะ คำโตๆ เลยครับ หวาน หวานจากเนื้อสด หวานจากเลือด แล้วเจอดีไปอีก ขมอำลำ กินคู่กับผักแพว อร่อย ออกฉุนๆ เข้ากันดีจัง สุดๆ หวาน ขม ขมหวาน อร่อย เหงื่อเริ่มแตกแล้ว ความแซ่บ ขอบคุณ FC นะครับ ที่แนะนำเมนูมาให้ลองทำนะครับ ถ้าไม่มี FC ทุกคนก็ไม่มีผมนะครับ ถ้าไม่มี FC สนับสนุนก็ผมก็ไม่มีอย่างวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ ถึงอาจจะตอนนี้ยอดวิวผมอาจจะน้อย แค่ไม่คนติดตามอาจจะไม่เยอะ แต่ผมว่าอนาคตข้างหน้า ถ้า FC ที่น่ารักของผมทุกคนสนับสนุนผมต่อไปอย่างนี้ ผมว่าผมน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนนะครับ อื้อหือ สะอึกเลย โอ้ดูดิความเผ็ดนะครับ คลิปผมไม่ตัดต่อนะครับ เรียวๆเลยก็คือเวลาของผมก็เต็มที่ก็ได้แค่15 นาที อาจจะกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับ ผมกินหลังกล้องนะครับ เพราะว่าเวลาของช่อง YouTube มันจะมีกำหนดให้เรา 15 นาที หรือไม่เกิน 16 นาที 17 นาทีครับ ถ้ากินไม่หมดก็จะกินหลังกล้องขอโทษ FC ด้วยครับ เพราะว่าผมไม่ตัดต่อนะครับเรียวๆเลย นี่ก็กรอบ ต้นหอม เหงื่อเริ่มแตกแล้ว ใหญ่ๆครับ เพื่อ FC ทุกคนที่น่ารัก ทางตรงมันต้องอ้อมนะครับ ก็วันนี้เอาเท่านี้ครับ เพราะว่า ตามที่บอกนะครับว่าอาจจะกินไม่หมด เพราะว่าเวลาเกี่ยวกับเวลาด้วย เดี๋ยวก็มากินหลังงอกต่อนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ธานินทร์พาแซ่บด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีเวลาต่อ ผมจะทำกินให้ไวยิ่งกว่านี้ อาจจะเพิ่มเวลาขึ้นของใน YouTube นะครับ อาจจะกินให้หมดให้ FC ทุกคนได้ดูว่ากินหมดจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็ฝากช่องลูกสุพรรณ <laughs> ช่องลูกสุพรรณอย่างเงี้ย ธานินทร์พาแซ่บนะครับ ก็เป็นกำลังใจ และขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่สนับสนุน แล้วก็คอมเมนต์มาอยากให้กินเมนูนี้เมนูนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ